Mark Abbott หนุ่มอังกฤษสุดดีใจได้รับสัญชาติไทยอย่างเป็นทางการ ชี้สัญชาติไทยขอยากกว่าสัญชาติอังกฤษและอเมริกามาก บอกสาเหตุที่อยากได้สัญชาติไทยเพราะว่ารักเมืองไทย รวมถึงอาหาร อากาศและวัฒนธรรม ด้านชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความยินดี บางส่วนตั้งคำถามคิดยังไงถึงอยากได้สัญชาติไทย ซึ่งเจ้าตัวได้เข้ามาตอบกลับด้วยเหตุผลที่น่าสนใจ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ โดยเป็นเรื่องราวจาก Instagram ของชาวอังกฤษท่านหนึ่งที่มีชื่อว่า Mark Abbott ซึ่งถ้าใครสนใจในเรื่องของมวยไทยก็จะคุ้นเคยกับเขาคนนี้เป็นอย่างดี ในฐานะพิธีกรและรวมถึงในฐานะเทรนเนอร์ฟิตเนสที่มีชื่อเสียง โดยทางคุณมาร์คเองได้มีการเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานาน ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาได้เดินทางไปอาศัยอยู่ในหลายประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา อังกฤษและประเทศเกาหลี และด้วยความชื่นชอบและหลงรักเมืองไทยนะครับ จนตัวเขาเองเรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยและถือว่าประเทศไทยคือบ้าน โดยเขาได้มีการพยายามที่จะขอสัญชาติไทยมาโดยตลอด ซึ่งจากความพยายามของเขา เขาก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับ โดยเขาได้มีการรับสัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยคุณมาได้มีการเผยแพร่วิดีโอ ซึ่งแสดงความรู้สึกพร้อมกับมีการโชว์พาสปอร์ตไทย พร้อมกับระบุข้อความว่า ผมได้สัญชาติไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ มันขอยากกว่าสัญชาติอังกฤษหรือว่าอเมริกันมากๆ เดี๋ยวจะทำวิดีโอเรื่องการขอแปลงสัญชาติเป็นไทยครับ ซึ่งจากวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความยินดีกับเขาเป็นจำนวนมาก พร้อมกับมีการบอกว่านี่คือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ เพราะว่าการขอสัญชาติไทยนั้นยากมาก และรวมถึงได้มีชาวไทยได้เข้าไปตั้งคำถามว่า คุณคิดยังไงถึงอยากได้สัญชาติไทย ซึ่งทางคุณมาร์กก็ตอบกลับได้อย่างน่าสนใจ สำหรับประวัติคร่าวๆของคุณ Mark Abbott นะครับ เขาเกิดที่แอฟริกาใต้และไปโตที่อังกฤษ โดยมีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเมื่อตอนอายุ ยี่สิบ ปี ต่อมาเขาได้มีการเดินทางไปอาศัยอยู่หลายประเทศ และตั้งใจจะกลับประเทศอังกฤษ ซึ่งเขาก็ได้มีโอกาสมาแวะที่ประเทศไทยเป็นเวลา แปด วัน และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มหลงรักประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันเขาได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งตัวเขาเองก็สามารถพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว โดยครั้งหนึ่งนะครับ คุณมาร์คได้มีการกล่าวไว้ว่า ตอนแรกผมอยู่ประเทศไทยแค่ หก เดือน ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไป แต่ก็คิดนะว่าถ้ากลับไปเรียนที่อังกฤษสามปีจบค่าเรียนก็ถูกกว่านี้แต่ว่าผมไม่กลับเพราะว่าจริงๆอยู่ที่นี่เพราะคนไทยผมชอบคนไทยผมว่าไปที่ไหนอะไรก็มีเหมือนเหมือนกันฝรั่งเศสเวียดนามก็มีอาหารอร่อยประเทศลาวก็ร่มรื่นแต่ที่นี่มีคนไทยผมชอบคนไทยชอบวัฒนธรรมไทยชอบความเอื้ออารีการเปิดใจกว้างยอมรับยิ้มง่ายใส่ใจคนอื่นนี่คือเสน่ห์ที่ผมชอบผมปรับตัวได้ผมทำอาหารไทยได้หลายอย่างผมกินเผ็ดได้และที่นี่ปลอดภัยนะครับผมเคยอยู่บางประเทศถ้ามืดแล้วอย่าออกจากบ้านอันตรายมาก เอาละครับเดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นทาง Instagram ของเขากันนะครับ โดยท่านแรกครับท่านนี้เป็นชาวไทยเขาได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าผมอยู่อังกฤษมาสิบกว่าปีขอวีซ่าถาวรยากมากครับยังไม่ได้เลยหมดค่าใช้จ่ายไปเยอะมาก ซึ่งทางคุณมาได้เข้ามาตอบกลับนะครับแต่เขาบอกว่า ขอสัญชาติไทยยากกว่าหลายเท่าตัวครับอังกฤษให้ New Citizenship ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนต่อปีครับปีที่แล้วเมืองไทยให้คนต่างชาติแปลงสัญชาติเป็นไทยแค่ สี่สิบสี่ คนครับคือมันยากมากแบบอธิบายไม่ถูก ในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับโดยเขาบอกว่าดังนั้นคำถามของฉันก็คือทำไมคุณต้องการหนังสือเดินทางไทยพาสปอร์ตของเราไม่แข็งแรงขนาดนั้นคนไทยหลายคนพยายามไปอยู่ต่างแดนเพื่อให้ได้สัญชาติและมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีผู้เข้ามาตอบกลับหลายท่านโดยท่านแรกครับเขาบอกว่าถ้าคุณมีรายได้ดีในประเทศไทยคุณภาพชีวิตคุณจะสูงขึ้นมากเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว หนึ่งแสน บาทในประเทศไทยมันแตกต่างจาก หนึ่งแสน บาทที่อยู่ในต่างประเทศนอกจากนี้สัญชาติไทยทำให้คุณมีสิทธิ์ทั้งหมดในฐานะคนไทยคุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินและทำงานทุกประเภทได้เท่าที่คุณต้องการดังนั้นจึงเป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับคนที่วางแผนที่จะตั้งหลักถาวรที่นี่ ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยท่านนี้เขาบอกว่าแต่คนไทยหนุ่มสาวหลายคนไม่อยากถือสัญชาติไทยและไม่อยากอยู่ในประเทศห่วยแตกนี้ ซึ่งทางคุณมาร์คได้เข้ามาตอบกลับไว้อย่างน่าสนใจนะครับที่เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องง่ายที่จะพูดอะไรเมื่อคุณยังเป็นหนุ่มสาวและคุณยังไม่ได้เดินทางมากนักประเทศนี้ไม่สมบูรณ์แบบและก็ไม่มีประเทศไหนสมบูรณ์แบบผมอาศัยอยู่ในสี่ประเทศในสามทวีปและประเทศไทยเป็นประเทศที่ผมชอบบางทีคุณจำเป็นจะต้องอาศัยอยู่ในต่างประเทศเพื่อเปรียบเทียบอย่างยุติธรรมผมคิดว่าทุกคนมีอิสระที่จะแสดงความคิดเห็นและสิ่งที่คนอื่นคิดก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนอื่นๆ ความคิดเห็นต่อมาที่ได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์นะครับท่านนี้เขาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในประเทศที่ฉันคิดว่าคือหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในโลกมาเกือบสามสิบปีแต่ตอนนี้ฉันจะกลับไปที่ประเทศไทยไม่มีประเทศไหนสมบูรณ์แบบอะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุขอย่างนั้นหรือเงินงานหรือว่าชีวิต ความคิดเห็นต่อไปที่ได้เข้าไปตอบกลับนะครับท่านนี้เป็นชาวต่างชาติโดยเขาบอกไว้ว่าฉันได้ยินสิ่งนี้มาบ่อยแต่น่าเสียดายที่มันมักจะมาจากคนที่ทำอะไรน้อยมากและไม่เคยเดินทางไปไหนมันทำให้พวกเขาไม่มีประสบการณ์ที่จะเปรียบเทียบระหว่างชีวิตในประเทศไทยกับที่อื่นๆดังนั้นสิ่งที่ฉันจะพูดก็คือให้คุณลองทำมันดูก่อนแล้วลองมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณคิดในภายหลัง ท่านต่อไปที่เข้ามาตอบกลับนะครับท่านนี้เป็นชาวต่างชาติเขาบอกว่า เกือบ สี่สิบ ปีที่ฉันอยู่ในสหรัฐอเมริกาฉันสามารถพูดได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่น่าอยู่มันไม่มีประเทศไหนที่สมบูรณ์แบบอย่างที่มาร์คบอกและมันก็คือความจริงอย่างที่สุดสำหรับฉันฉันเกษียณแล้วฉันวางแผนที่จะเกษียณในประเทศไทย ท่านต่อไปที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่าเห็นคนไทยหลายคนย้ายไปที่ประเทศพัฒนาแล้วพวกเขาพยายามอย่างมากที่จะย้ายออกจากประเทศที่พวกเขาบอกว่าห่วยแตกและหลังจากย้ายไปพวกเขาก็ย้ายกลับมาที่ประเทศไทยในเวลาไม่กี่ปีพวกเขาคิดว่าประเทศไทยห่วยแต่มันก็ยังมีประเทศที่ห่วยกว่าประเทศไทยพวกเขามีความสุขที่ได้ย้ายไปอเมริกาและแชร์เรื่องราวบนวิดีโอแต่ว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็ย้ายกลับมาที่ประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยฉันเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกาและฉันไม่ได้สัญชาติไทยจนกระทั่งฉันอายุสามสิบปีมันเป็นความคืบหน้าที่ท้าทายถึงแม้ว่าแม่ของฉันจะเป็นคนไทยก็ตามตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้สัญชาติไทยแล้วเพราะว่าความคืบหน้านั้นมันช้ามากมันเจ๋งมากๆจริงๆที่คุณสามารถได้รับสัญชาติไทยช่างเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดที่สามารถได้รับสิ่งเหล่านี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า พูดกันแบบแฟร์ๆเลยนะนี่มันน่าประทับใจและมันช่างน่าอิจฉา มาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับท่านนี้เป็นชาวไทยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าขอแสดงความยินดีด้วยการขอสัญชาติไทยยากกว่าขอสัญชาติในยุโรปคุณทำได้ยังไงฉันอยากให้สามีและพ่อของลูกลองขอบ้างเพราะว่าเคยย้ายไปอยู่ไอร์แลนด์แล้วอยู่ไม่ได้ต้องกลับมาอยู่เมืองไทยต่อไป ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ